มากินไก่พี่กายมา
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เรามีดอกโสนด้วยนะคะ หลานชายซื้อมาฝากจากกรุงเทพค่ะ เดี๋ยวนี้แถวบ้านหากินไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ว่าผักอะไรก็หายากค่ะ ผักบุ้งตำลึง ผักอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ หาไม่มีแล้วค่ะ ถ้าอยากจะกินนะคะก็ต้องที่ตลาดอย่างเดียวเลยล่ะค่ะ พอดีหลานชายกลับมานะคะ เดี๋ยวซื้อมาฝากค่ะ2ถุงเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกยังตุมๆอยู่เลยค่ะ ซื้อมาที่ตลาดยิ่งเจริญนะคะ ถุงละ35 บาทค่ะ ดอกโสนเดินทางมาไกลนะคะ <laughs> เริ่มจะเหี่ยวแล้วค่ะ เมื่อก่อนแถวบ้านยังพอหาได้นะคะ เวลาหน้าฝนนะคะ น้ำมันจะขังนะคะ ต้นดอกโสนจะเยอะค่ะ ไปหาเก็บได้เลยนะคะ แต่ปัจจุบันเขาถมที่ก็หมดแล้วค่ะ ไม่เหลือเลยสักต้นเลยนะคะ หายากมากค่ะ วันนี้โชคดีนะคะ หลานชายซื้อมาฝากค่ะ เย็นนี้ได้อร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆ และเมนูโปรดของที่บ้านนะคะ โสนผัดน้ำมันหอยค่ะ กินกับน้ำพริกนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ รับรองข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ มื้อเย็นนี้อร่อยแน่นอนค่ะ
บางทีพอลื่นลื่นแบบแตกอะไรอย่างเงี้ย
ขอตัวเอาไปเก็บกันนะคะ เดี๋ยวมันจะเหี่ยวซะก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ